สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับเชฟอ้วนนี่ก็ครับมื้อนี้เชฟอ้วนสิมาเสนอเมนูอันนี้ครับ ต้มเล้งครับเนี่ย ต้มเล้งครับ นี่ครับ ต้มเล้งครับมีวัตถุดิบครับมันก็สิมี ไอ้ ซี่โครงไอ้กระดูกหมูครับตรงเล้งมันนะครับตรงสันหลังมันนะครับนี่ครับ แล้วก็ขาดบ่ได้ครับนี่ครับสิเฮ็ดให้น้ำซุปเฮาหวานครับหัวไชเท้า แล้วก็คะนอครับ แล้วก็รากผักชีกับเกลือครับ มาก่อนอื่นก็ มา หั่นอันนี้ก่อนครับ หั่นหัวไชเท้ากันครับ นี่ครับหั่นหัวไชเท้ากัน หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นครับ เพื่อน้ำซุปเฮาสิได้หวานครับ นี่ครับ เอาลงพร้อมกันกับกระดูกเลยครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้เด้อครับเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ ต้มเล้งครับต้มเปื่อยๆครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับเอาต้มเปื่อยๆแล้วเราจั่งมาปรุงทีหลังครับ เดี๋ยวก่อนอื่นมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับเดี๋ยวสิพาไปเอา เล้งนี่ครับ ต้มให้เปื่อยๆครับพร้อมกับ หัวไชเท้านะครับไปครับไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับ ก่อนอื่นเอารากผักชีครับรากผักชีครับไปเกลือลงไปก่อนครับ นี่ นี่ลงไปน้ำครับนี่หัวไชเท้านะครับ ลงไป นี่ครับเอาลงไปแล้ว น้ำซุปเรายังสิได้หวานครับ เนี่ย ตามด้วยนี่ครับกระดูกเล้งครับเอาลงไป ปึ๊บนี่ครับ นี่ครับ บ่ต้องคนเด้อครับเดี๋ยวน้ำไอ้นี่ครับให้เดี๋ยวมันสิคาวครับ นี่ครับ อย่าลืมรสดีใส่นำเด้อครับ เดี๋ยวเอารสดีใส่ก่อนครับ เนี่ยครับเอารสดีใส่ครับ ทิ้งไว้ประมาณ ต้มเล้งไว้ประมาณไอ้1ชั่วโมงนะครับ มันสิเปื่อยพอดีเลยครับ1ถึง2ชั่วโมงครับเปื่อยครับ แล้วเราจั่งมาปรุงครับ ไปครับทาสักชั่วโมงนึงเนาะครับ เนี่ยครับ พอเป็นอย่างนี้นะครับให้ช้อนฟองออกเด้อครับน้ำซุปเขาจั่งสิได้ใสครับช้อนฟองออกครับเนี่ย ช้อนฟองที่ว่าอันนี้ครับ นี่ครับ เริ่มอะไรแล้วครับนี่ครับเริ่มไอ้ทานี่ทาอันนี้ไอ้ หัวไชเท้าเริ่มใสๆนี่เริ่มได้การแล้วครับ เดี๋ยวครับต้มต่ออีก ครึ่งชั่วโมงครับ จั่งมาปรุงครับเวลาเนี่ยเดี๋ยวจะเฮ็ดปรุงแซ่บๆครับ นี่ครับต้มเล้งครับเนี่ย ต้มเปื่อยๆครับจั่งสิเปื่อยอีกทาอีกครึ่งชั่วโมงครับจั่งสิเปื่อยครับ1ชั่วโมงผ่านไปครับเนี่ยได้ที่แล้วครับเล้งเฮา นี่ครับ เปื่อยแล้ว มาครับบานเดี๋ยวสิมาจัดจานครับบานนี้ อันนี้ก็เปื่อยได้ที่แล้วครับนี่ หัวไชเท้าเฮาครับมาครับมาจัดจานครับเดี๋ยวสิ จัดจานแล้วปรุงแซ่บๆครับ ไปครับ ครับมาครับนี่เฮาสิมาปรุงน้ำเอาแบบเปรี้ยวๆครับได้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับเล้งเฮาพร้อมหัวไชเท้าครับ มาครับเดี๋ยวมาปรุงน้ำให้แซ่บๆกันครับ ก่อนอื่น นี่ครับ พริกที่เฮาตำไว้ใส่ลงไปครับ นี่ น้ำบักนาวครับบ่แม่นบักนาวขวดนะครับบีบใส่นี่แล้วครับใส่ลงไป ปึ๊บนี่ น้ำปลาครับน้ำปลาใส่ลงไปปึ๊บนี่ ขาดบ่ได้ครับใส่หลายแซ่บหลาย ชูรสครับ นี่ ปึ๊บ แล้วก็นี่ครับผักที่เราซอยไว้ครับ ใส่ลงไป นี่ คนครับ นี่ ไปครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เอาสิมาอันนี้ครับ เอาน้ำใส่บาตรครับ ปึ๊บ เดี๋ยวใส่บาตรครับเนี่ย นี่ เสร็จเรียบร้อยครับ เนี่ยครับ เนี่ย ไผเอาไปเฮ็ดกินลองเบิ่งนะครับ ต้มเล้งครับ เนี่ยครับ บ่หวงสูตรครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ปูนปูน จึกกะชักจึกกะชัก แจ๋ว น่ากินบ่ครับ นี่ นี่ครับ เล้งครับ ต้มเล้งครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ ปูนปูน จึกกะชักกะชัก